ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ 16-31 ตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปโดยที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะใน สำหรับในช่วงครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ชาวราศีธาตุน้ำที่เป็นคนโสดกันเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกเจ็บมากๆจนตัวคุณเองเนี่ยมีเกราะป้องกันอะไรหลายๆอย่างขึ้นมาให้กับตัวเองนะคะ กลายเป็นคนไม่ไว้ใจใครอีกเลย ไม่ว่าใครจะเข้ามา ไม่ว่าใครเขาจะอะไรยังไงก็ตาม คุณก็ดูไม่ได้เปิดใจ ขนาดนั้นน่ะคุณค่อนข้างที่จะเป็นกังวล คุณค่อนข้างที่จะกลัว บางคนถึงขั้นระแวง เลยว่าความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในครั้งนี้มันจะ happy ไหม มันจะโอเคไหม มันจะ work หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ความระแวดระวังนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาที่มันมากเกินไปเนี่ย ก็ทำให้คุณพลาดนะคะ หรือกลายเป็นว่าตัวคุณทำความสัมพันธ์นั้นพังซะเอง เนื่องจากว่าคุณระวังมันมากเกินไปจนคุณไม่ทำอะไรเลยนะคะ ทีนี้คุณก็พยายามปรับค่ะนะคะ จาก energy ในตรงนี้คุณก็พยายามปรับ ลึกๆแล้วตัวคุณเองเนี่ยต้องการความรักนะคะ ต้องการความสัมพันธ์ที่มันดีที่มัน healthy ที่มันสามารถ support ใจได้ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็ดูพยายามปรับนะคะ แล้วก็ทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ จนมาถึงช่วงนี้นะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนี้ซิดบอกเลยว่า ธาตุน้ำนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทำความรู้จักคุณนะคะ แล้วก็พยายามที่จะมาแสดงออกนะคะ ว่าเขาเองเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่คนเก่าๆของคุณจะวนเวียนกลับเข้ามาเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้ ในมุมนึงก็รู้สึกดีนะคะ ที่มีคนใหม่ๆเข้ามา แต่อีกมุมนึงก็ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะเลือกใครดี จะเลือกคนเก่าหรือว่าคนใหม่ดีนะคะ ที่กลับเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูธาตุน้ำกันนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงคะกับคนใหม่ที่เข้ามา โอ้ไพ่กระจายขออภัยนะคะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ <laughs> ไม่ค่อยมีแรง ไหนดูสิ กับคนใหม่นะคะ ที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้ เอาจริงๆตัวคุณเองอะก็รู้สึก ก็รู้สึกดีกับเขานะทำไมถึงมี5ดาว คุณก็รู้สึกดีกับเขาแต่ในขณะเดียวกันนะธาตุน้ำเซว่าในช่วงนี้คือคุณมีการแบบ มันก็ไม่เชิงว่าเป็น play game นะแต่ว่าคุณก็ลองใจเขาดูว่าคนคนนี้เขามีความในการที่อยากจะคุยกับคุณมากแค่ไหนบางคนอาจจะสนใจบ้างไม่สนใจเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาแสดงออกก็คือเขายังคงสนใจคุณอยู่เขายังอยู่ตรงนี้อยู่ก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากที่จะคุยกับเขาต่อแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะคุณคนใหม่เนี่ย ชอบคุณมากคนใหม่ชอบคุณมากนะคะ ชอบมากจริงๆเขาออกแนวเหมือนแบบคือถ้ามันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็รักแรกพบเป็นความรู้สึกที่แบบอยู่ดีๆมันก็คือมันเกิดขึ้นมาแบบเร็วมากๆคือชอบมากเห็นแล้วชอบเห็นแล้วถูกใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะตั้งแต่แรกเลยเพราะฉะนั้นคนคนนี้คือ รู้สึกชอบคุณมากแล้วก็ความชอบคุณมากเนี่ยก็เลยอยากจะทำทุกอย่างเพื่อที่ว่า ให้ได้คุณมาหรือว่าได้คุยกับคุณนะคะทีนี้คนเก่าล่ะคะคนเก่าเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำคนเก่าที่กลับเข้ามา เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ยังคิดถึงอยู่ค่ะยังคงมีความรักอยู่ตรงนั้นยังมีความรู้สึกดีอยู่ตรงนั้นอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีในวันนี้เขาได้รู้ตัวแล้วแหละว่าเขาทำอะไรผิดพลาดไปบ้างในอดีตและเขาก็อยากที่จะแก้ไขนะคะ แล้วธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงคะกับคุณคนเก่า เอาจริงๆคุณไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคุณเคยรอเขาอะ ในการที่เขาจะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ นานแล้ว แต่เขาไม่ปรับเลยอะ คุณเคยพยายามที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันออกมาดีที่สุดมันแฮปปี้ที่สุดแต่คนคนนี้ดูไม่เคยจะสนใจอะไรเลยดูยังเอาแต่ใจตัวเองยังคง มั่วเขาเรียกว่าอะไรนะโลกหมุนรอบตัวเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้คุณเองเลยไม่ได้รู้สึกคาดหวังอะไรใดๆกับคนนี้มากแล้วคุณก็ไม่ได้มีความพยายามอะไรในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะเอาคำความรักความสัมพันธ์ของคนโสดสิ หนึ่งไม้เท้านะคะ The Fool นะคะอีกใบหนึ่งคือเด็กถือไม้เท้าและเป็นไพ่ คิงถือเหรียญกับหัว คุณจะชั่งใจแหละค่ะข้อดีข้อเสียนะคะของสองคนนี้แล้วก็มองว่าสำหรับธาตุน้ำคุณจะเลือกได้ในเร็วๆนี้ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ในเร็วๆนี้นะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย คุณอยากที่จะเลือกที่จะคุยกับใครคุณเลือกที่อยากที่จะไปต่อกับใครนะคะคือคุณจะสามารถตัดสินใจได้คุณจะสามารถเลือกได้นั่นเองค่ะนะคะ ทีนี้ ก็ดูกันในส่วนของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ 16-31 ตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบรรยากาศความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ธาตุน้ำดู ในบรรยากาศความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมีการปรับ แล้วก็ดูมีการพยายามในการที่จะประคับประคองกัน มา สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูมีปัญหานะคะ มีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจกันและกันเท่าไหร่ เราไม่ได้ดั่งใจเขา เขาไม่ได้ดั่งใจเรา แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้มานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้ก็ดีบ้างแย่บ้างสลับกันไป แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังของเดือนตุลาคมนี้เนี่ย กลายเป็นว่าคนที่พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่อยากประคับประคองแล้วอะ เขารู้สึกว่ามันซ้ำซากมันจำเจ ปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นในเรื่องเดิม เสียใจก็เสียใจในเรื่องเดิม มันเหมือนแบบคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่องคุยแล้วคุยไม่เข้าใจ ทีนี้เรามาดูสิธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณดีลอยู่ด้วยคะ เหนื่อย เหนื่อยมากนะคะ เอาจริงๆอะคุณน่ะมีความหวังนะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะดีได้ถ้าสมมติว่าตัวคุณทำดีกับเขาอะแต่กลายเป็นว่าพอคุณทำดีกับเขาไปแล้วอะ เขาก็ไม่ได้ให้สิ่งนั้นกลับมาเขาก็ ทำอะไรตามใจอะบทเขาอยากจะดีเขาก็ดีบทเขาไม่อยากจะดีเขาก็ไม่ดีแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขายัง happy แล้วก็ enjoy กับการที่เขายังเป็นตัวของตัวเองอยู่เลยค่ะ นะคะ ความรู้สึกดีความรู้สึกชอบมีไหมมีแต่ว่ามันไม่ได้มากพอที่เขาจะเปลี่ยนแปลงหรือจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นน่ะค่ะเขาเองก็ยังคง เป็นตัวของเขาเองและยังรักตัวของเขาเองยังรัก ในเรื่องต่างๆของตัวเองสนใจแต่เรื่องของตัวเองอยู่ดี ธาตุน้ำคุณจะทำยังไงกับเขาคะ คุณจะสื่อสารแหละนะแต่ว่าคุณจะไม่พยายามอธิบายอะไรเหมือนเดิมแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเวลาที่คุณจะเดินออกเขาเองก็พยายามที่จะมาดึงมารั้งคุณเอาไว้นะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหน่อย ในช่วงนี้เกมจะเปลี่ยนแหละคนที่เคยแบบเอาแต่ใจตัวเองมากๆไม่ได้พยายามอะไรก็ดูจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์ส่วนตัวคุณเองก็ยังลังเลนะคะว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีในความสัมพันธ์นี้ปกติเวลาเขากลับมาแล้วเขาดีเนี่ยคุณเองอาจจะแฮปปี้ก็ได้แต่ว่าครั้งนี้คุณ พอเขาทำดีกับคุณแล้วคุณกลับมีความรู้สึกว่าคุณไม่รู้ว่าความดีตรงนี้มันจะอยู่กับคุณได้อีกนานแค่ไหนอะ คุณไม่รู้ว่าเขาจะ ดีอย่างนี้ได้อีกนานเท่าไหร่แล้วคุณก็ไม่เชื่อแล้วอะนะคะว่าเขาเองจะสามารถ ปรับปรุงตัวเป็นคนที่ ดีได้เหมือนเดิมจริงๆ ไปต่อนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วนะคะ ว้าว สำหรับของชาวธาตุน้ำที่มีคู่แล้วนะคะ 16-31 ตุลาคมนี้มีเกณฑ์ที่ว่า คุณทั้งคู่นะคะจะมีการพูดคุยตกลงกันทำบางสิ่งบางอย่างนะคะที่อาจจะเคยคิด plan อะไรเอาไว้แล้วนะคะเช่นการไปเดินทางด้วยกันนะคะเที่ยวด้วยกันหรือทำอะไรบางอย่างด้วยกันซื้อด้วยกันมีอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะเป็นอะไรที่มี plan เอาไว้แล้วนะคะแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ทำนะคะในช่วงนี้ ก็ค่อนข้าง happy นะมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่เข้ามา แล้วเนี่ยแล้วมันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงมากขึ้นหรือว่ารู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะคะ ธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะ คุณก็รักคนคนนี้แหละนะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าเขาจะทำตัวน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างแต่คุณก็มีความรู้สึกว่ายังไงคุณก็รักคนคนนี้อยู่ดีและคนคนนี้ก็เป็นคนที่ดีกับคุณมากๆดูแลคุณมากๆดูแลคุณได้ดีมากๆนะคะ แล้วคู่ของคุณล่ะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ในส่วนของคู่ของคุณธาตุน้ำเขาเองก็รู้สึก ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเจอแล้วแบบเขารู้สึกโชคดีที่มีคุณนะและเขาก็อยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน success ไปอย่างที่เขาคิดหรืออย่างที่เขาคาดหวังเขาอาจจะเป็นคนที่คิดช้าบ้างนะคะในบางครั้งบางทีเป็นคนที่แบบตกตะกอนได้ช้าหรืออะไรได้ช้าแต่เขาก็รู้สึกว่าเขาวางแผนมาดีที่สุดแล้วเพื่อที่ว่าให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันดี นะคะแล้วมันก็ happy จริงๆ เพราะฉะนั้นดูแล้วนะคะ outcome คือในช่วงนี้เซนว่าเป็นช่วงที่แบบความสัมพันธ์อะมันมาถึงในจุดที่แบบเราได้ทำในสิ่งที่เราวางแผนหรือเราคิดกันไว้แล้วนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ทำแล้วความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นความสัมพันธ์นี้ happy มากขึ้นเป็นการพยายามทำทั้งคุณแล้วก็เขานะคะก่อนหน้านี้ในการคุยเรื่องนี้อาจจะมีการที่แบบไม่เข้าใจกันบ้างนะคะหรือว่า ตกลงกันไม่ได้บ้างอะไรบ้างแต่ว่า จนถึงในตอนนี้คือมันเป็น perfect timing คือมันตกลงกันได้ทุกอย่างคือลงตัวมากๆแล้วคุณทั้งคู่กำลังจะก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งที่ความสัมพันธ์ดูมีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะเอาละค่ะใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะการกดไลค์คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะรายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ